ความฝันให้เป็นจริง
นาย นาย เฮ้ย นายเท็ด นาย นายเท็ดนาย นายเท็ด นาย วู้ นาย โอ้ย นายเท็ด นายเท็ดอยู่ไหน นาย โอ้ย นายเท็ด นาย นายเท็ด นาย นาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยนาย โอ้ย นายเท็ด นาย โอ้ยนาย มาอยู่นี่เองโธ่เอ้ยทุกคนเขาคอยนายอยู่นะ
คอยทำไมวะ
เอา วันนี้นะ จะบอกให้นายวันแต่งงานนายไงนะนี่ไปเช้านะเขาใส่บาตรแล้วเหลือรถนายคนเดียวนายไปเถอะ
รอไปก่อนไหมยังไม่ว่าง
ฮะ นี่เจ้าสาวของนายนะโอ้ยสวยอย่างเงี้ยเลยนะแต่ปุ๊บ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 ไปหมดเลยอ่ะโอ้ยแล้ว
ไอ้ต๊อด
ฮะ
แกไปบอกเขาทีนะว่าฉันต้องทำงานไม่ว่างเนี่ยต้องรีบทำงานหาเงินมาใช้หนี้คุณย่าที่ท่านให้ยืมเงินไปแต่งงานเนี่ย ไปบอกแม่ทองประสีด้วยนะเสร็จงานทางนั้นแล้วเนี่ยให้มาช่วยกันเก็บขี้วัวนะ มันเลอะไปหมดแล้ว
นะครับครับอ่ะ ไปไป โอ้ยให้นายให้ให้ไอ้ต้อที่กลับไปบอกเหรอ
อ๋อ
กลับไปบอก โอ้ย แย่แล้ว หมดแรง
นี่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  ถ้าใส่ชุดเจ้าสาวอย่างนี้นะไปเก็บขี้วัวกับนายอาทิตย์ท่าทางจะดีเหมือนกันนะเว้ย
ห่อไว้ ผมมีราชการด่วน
ไอ้บ้า ไม่มาก็ไม่บอกอ่ะไอ้ไอ้ ด้วย แม่ แม่ต้องช่วยฉันแม่แม่ช่วยฉันหน่อย
บ้าเฮ้ย มึงจะให้กูไปฟ้องตำรวจบอกอีคุณย่านั้นส่งเจ้าบ่าวมาให้มึงหรือไงฮะ มันไม่มีในสัญญานะเว้ยที่ว่าเจ้าบ่าวต้องต้องอยู่กับเจ้าสาวมึงน่ะมันเสียลูกเขาแล้วหน้าโง่
ดี ต้มต้มมึง อืมโอ้ยทำงานหน้าไหมล่ะ อยากได้เขารักไม่ใช่ละ เอามันก็ไปดิ กูถามมึงจริงๆเถอะเนี่ย มันปั้มมึงแล้วมึงมึงไปปั้มมันนะนะฮะอี อะไรไว้อีหน้าด้าน ก็เดี๋ยวสมน้ำหน้ามันนะ ดี โอ้ยอยากได้มันดีนักดิ หน้าด้านบอลลูกไปบอลหน้าด้านอ่ะโอ้ยอีอีหน้าด้าน ยายช่วย
พี่สี ไอ้บ้าไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะไม่ต้อง ทำไมอ่ะทำไมไม่มาวะ ทำไมอ่ะไม่ไม่มา ไอ้บ้า
นี่งานนี้นะถ้าเกิดไม่มีพี่ไปด้วยงานแต่งงานของนายซื่อบื้อก็คงจะล่มไปนานแล้วล่ะ
เห็นนะแก้วบอกว่าพวกนั้นนะเขาเกรงใจคุณย่ามากกว่าไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยนี่เขาเกรงใจพี่ด้วยเพราะพี่ไปช่วยแก้หน้าตอนตักบาตรให้เขาไง นี่และที่สำคัญนะน้องนี เขารู้ด้วยว่าพี่เนี่ยเป็นใคร
อ๋อ อาศัยบารมีพ่อ
โธ่ไม่เกี่ยว เออนี่น้องนี เป็นไง ลองดูพี่แล้วหล่อไหม เพราะว่าในงานนะ สาวๆเนี่ยชายตาพี่เพียบเลยแหละ อ้าว ขำอะไรล่ะ ฮะ
พี่แวร์ไม่ต้องเก๊กหล่อก็ได้ค่ะ อืมแต่ดูๆไปแล้วนะ นี่ว่า ก็คงจะหล่อสมกับเจ้าสาวตอนตักบาตรแหละ
โธ่น้องนี นี่นะถ้าเป็นไปได้ในตอนนั้นนะพี่อยากให้ยายทองศรีเนี่ย เป็นน้องนีมากกว่า อ้าวขำอีกแล้วขำแล้วหนาเรา
ไม่รู้สิคะก็ เห็นพี่แวร์ทำตายิบยิบนั่นมันขำนี่
อ่ะ เอางี้ดีกว่าน้องนี น้องนี ลองมองตาพี่สิจ๊ะ มองให้ลึกๆเลยนะ แล้วจะขำอีกไหม
สงสัยว่าวันนี้พี่เวตื่นเช้าเกินไป
ทำไมล่ะจ๊ะ
มีขี้ตาติดอยู่ โอ้ย
โหเว้ย ทำไมมันเด็กอย่างนี้วะ เฮ้ย หรือว่ามีจริง
วิไม่คิดเลยนะคะ ว่าพี่อาทิตย์เขาจะกล้าทำอะไรเพี้ยนๆแบบเนี้ย
อืมมันคงได้เลือดบ้าของพ่อมัน
คุณ ก็คุณเป็นพี่น้องกันน่ะ คุณน่ะไม่ติดเลือดบ้ามาบ้างหรือไงคะ
ก็คงได้มามั่งอะนะ แต่มาเจอคุณเลือดแรงกว่าก็เลยหาย
คุณเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะหมายความว่าไงฮะ
โอ
หาเรื่องอีก้แล้ว
คุณแม่ครับใจเย็นๆหน่อยครับ คุณพ่อเขาแค่แหย่เล่นเท่านั้นแหละครับ
แกสองคนก็เหมือนกันอ่ะไม่รู้จะรีบกลับมาทำไมกันนะ น่าจะอยู่ดูความสนุกต่อไปรู้ไหม
ก็มันเซ็งๆอะครับคุณแม่
ใช่สิ พวกเรามันพวกชอบแสงสีนี่อยู่บ้านสวนคุณย่าก็เลยเซ็งนะสิ
อืม
คุณพ่อจะออกไปข้างนอกเหรอคะวิไปด้วยค่ะ
ตะเว ลูกอ่ะไม่น่าจะรีบกลับเลยนะน่าจะอยู่จีบเยนนีให้ติดซะก่อน
ก็เพราะเรื่องนี้ไงครับที่ทำให้ผมเซ็ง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 
เป็นเรื่องอะไร
ก็ผมพยายามจีบยายนีเท่าไหร่ ยายนีก็ไม่ยอมเข้าใจสักทีสิ
เอ๊ หรือว่ายังเด็กเกินไป แต่เด็กๆอย่างเงี้ยสิดีลูกหลอกง่ายดี <laughs> มันไม่เหมือนกับไอ้พวกแรดๆที่แกไปจีบอยู่หรอกพวกนั้นน่ะ ไม่รู้ว่ามันผ่านใครมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเด็กๆเนี้ยแกจะได้เป็นคนแรกของเขาไง <laughs> ตะเว อย่าท้อถอยนะลูกพยายามต่อไปนะจ๊ะนะลูกแม่หล่ออยู่แล้ว <laughs> ยิ้มหน่อยสิจ๊ะไหนไหนเอ๊ะเห็นไหมอุ้ยหล่อจะไม่มีหรอก <laughs> อุ้ยเห็นไหมหล่อยิ้มยิ้มแล้วหล่อจังเลยลูกอุ้ยหล่อไม่แบ่งใครเลยนะเนี่ย
นาย ถามจริงเหอะ คืนนี้นายไม่เข้าห้องของจริงเหรอ
ไม่ไปเว้ยอยากไปก็ไปเองนี่ว่าจะเขียนหนังสือมอบฉันทะให้
แล้วหนังสือมันมีประโยชน์อะไรอะนาย
ก็จะทำให้แกทำอะไรก็ได้ทุกอย่างแทนตัวเราอะ
งั้นนายรีบเขียนมาเลยไอ้ต้อนอยากมีเมีย เฮ้ยแต่สงสัย ให้ตอเสือหน้าเข้าไปมีหวังนางทองศรีมันถีบหน้าหงายออกมาแน่ๆเลยอ่ะเออ <laughs> นี่อีนางทองศรีเนี่ยนายนะไม่ชอบแต่คนหล่อๆนะพอคนหล่อๆเข้าไปซื้อของนะโอ้มันพูดเพราะนะยิ้มหวานยิ้มหวานพอที่ตอนเข้าไปซื้อหน่อยแหมไม่คิดว่าเงินของไอ้ตอนนี่ขี้เหร่เก้งงั้นนั่น เจ็บใจนี่ นายฉันว่านะคืนนี้นะมันต้องคิดถึงนายแน่ๆเลยไปไหนนะ ไปนะรับรองไอ้ไอ้ตอนแบบดูปิดตาก็ได้ปิดตาปิดตาปิดตา
ไม่ ไม่ไปเว้ยวันนี้ไม่ไปวันไหนๆก็ไม่ไปทั้งนั้นอ่ะฉันจะไม่มีวันไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีกเป็นอันขาด
โอ้นายเดี๋ยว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  เดี๋ยว นี่แล้วนายจะทำยังไงกับนางทองศรีมันนะฮะ
ก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โหจะบ้าตายนายเสียเงินตั้งหลายพันไปแต่งเงินทำไมกับมันทำไมอะแต่งกับมันทำไมเสียดายเงินน่ะ
เงินนั่นมันซื้อรำคาญเว้ยถ้าเกิดมันกลายเป็นคดีความขึ้นมาเนี่ยมันจะเสียมากกว่านี้อีก
อ่ะ
มันจะทำให้คุณย่าท่านพลอยรำคาญไปด้วยว่าเรามานี่มีกี่วันเนี่ยก็หาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ท่านเข้าใจเปล่า
โหนายนี่นี่นี่ ไหนไหนก็ไหนก็เสียเงินแล้วนะนี่ไอ้ตอดว่านะนายนะลองไปชิมนางทองศรีดูหน่อยนะเผื่อมันจะหวานนะนะนะไปหน่อยนะ <laughs> นะ
ไม่ชิมเว้ยชิมไม่ลง
โอ้โธ่ นี่นายจริงๆแล้วนะ นางทองศรีเนี่ยนะดูดูไปมันก็สวยดีอยู่นะ <laughs> ทุกอย่างมันโอ้โหบึบบึบบึบ <laughs> นะ
ใครจะว่าอะไรก็ช่างวะ แต่ผู้หญิงที่จะมาเป็นเมียเราเนี่ยต้องไม่ใช่คนอย่างนี้
โอ้ โถ่ทำไมไม่เป็นไอ้ตอด <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไอ้ตอดที่ได้
บ้านโน้นเลยนะคะคุณย่าตั้งแต่วันแต่งงานทำแต่งานทุกวันเลยค่ะ
แล้วเขากินข้าวที่ไหน
ในครัวค่ะ แหมแก้วจะจัดอะไรให้นะคะไม่ยอมเลยบอกไม่ต้องไม่ต้องหยิบจานหยิบช้อนตักข้าวตักกลับกินเองเลยนะคะแล้วไม่เคยบ่นเลยค่ะว่ากับข้าวไม่ดีอะไรยังไง ไม่เหมือนคุณนีของคุณย่าหรอกค่ะ
ค่ะค่ะค่ะตอนเนี้ยนี่มันไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งตกกระป๋องไม่นานละ ตอนเนี้ยอาทิตย์กำลังฉายแสงเด่นดวงหนักหนา ระวังนะคะแสงอาทิตย์อ่ะมันร้อนอยู่ห่างๆดีกว่า
แล้วตอนนี้ตาทิศเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ทั้งในไร่อะค่ะไม่เคยไปไหนเลยนี่คะทำงานทั้งวัน
ได้ยินว่าผักตายหมด แล้วเขาว่าไงบ้างล่ะ
แกก็บอกว่าแกซวยอะสิคะแต่บอกว่ายังไงก็ตามจะต้องต่อสู้ค่ะเห็นว่าจะมาขอเงินคุณย่าไปซื้อพันธุ์ผักใหม่อะค่ะ
ไอ้ทูลน่ะมันเหลวไหล ไว้ใจไม่ได้สักอย่างหนึ่ง เอออย่างน้อยเนี่ยนะถ้ามันรดน้ำผักตามเวลาเนี่ยผักมันก็ไม่เสียนี่มันไม่ทำเลยนะมันขี้เกียจ
มันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบของเขานี่คะ เรื่องผักเนี่ยคุณย่าบอกว่ายกให้เป็นรายได้ส่วนตัวของนายอาทิตย์เขาไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่ แต่ถ้าหากว่าคนหนึ่งมันเจ็บมันไข้อยู่เงี้ยจะไม่ช่วยดูแลแทนกันบ้างเหรอ มันขี้เกียจ
เออเขาเขาบอกว่าเครื่องสูบน้ำเสียคุณย่า
เสียแล้วแก้ไม่ได้เหรอ แล้วอะไรไม่มีก็เอารถไปซื้อมาสิจากในเมืองอ่ะแต่มันไม่ทำมันขี้เกียจ ไม่มีใครสักคนจะเป็นหูแทนตาแทนฉันเลยไอ้เราก็มัวแต่ดูแต่คนเจ็บคนป่วย ยีนี่ไปหยิบหมวกมาย่าจะลงไปดูตาทิศเขาสักหน่อย
หนูต้องไปด้วยเหรอคะ
ถ้าขี้เกียจไม่ต้องไปก็ได้ แล้วถ้าย่าไปเป็นลมล้มตายอยู่กลางไร่แล้วก็ปล่อยให้เน่าไปเลยนะ
อืม